สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาสอนดูตัวน้องตัวไหนตัวผู้กับตัวเมียนะคะ น้องสองตัวนี้อ่าเป็นตัวผู้ชายจะสองเดือนนะ น้องผู้หญิงเดือนหนึ่งนะ ถ้าน้องผู้ชายนะคะ ผู้ชายอายุแค่สองเดือนนะ อันนี้อันนี้จะเป็นจุจู่น้องทุกคนจุจู่ แล้วก็น้องจะมีไข่นะคะ มีเป็นไข่ ไข่ อันนี้ก็จะเป็นจุจู่น้องนี่นะเพื่อนๆ นี่นี่อันนี้ อันนี้ผู้ชายนะ นี่นี่ ผู้ชายนะคะ วัยสองเดือนนะ ถ้าน้องผู้หญิง ทีนี้น้องผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ จะไม่มีไข่นี่ อันนี้คือน้องผู้หญิงนะ มันจะคล้ายๆกันเพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะดูยากนะ น้องผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คืออายุหนึ่งเดือนนะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะลักษณะตามตามนี้เลยนะคะ